สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจวนกินข้าวแล้วจ้าพี่น้อง ของกินเมืองเมืองจ้าพี่น้อง ของกินเมืองเมืองเจ้า วันนี้ ตักข้าวนักหน่อยพี่น้องสองทัพพีพี่น้อง ก็คือหมายถึงว่าตักข้าวเยอะนั่นแหละพี่น้องภาษาไทยนะ ภาษาเมืองบอกวันนี้ตักข้าวนักหน่อยจ้าพี่น้อง ตักสองปาก ภาษาภาษาเมืองบอกตักสองปากจ้าพี่น้องก็อย่างภาษาไทยก็บอก วันนี้ตักสองทัพพีครับนะ ตักสองทัพพีค่านะคะ พี่น้อง ตักสองปากพี่น้องก็คือสองทัพพีนะคะพี่น้องเนาะ แต่ มันท้องว่าจะบรรยายไปตัว <laughs> บรรยายภาษาไทยไปตัวนะเจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือป่าจีนะเจ้าพี่น้อง กำเมืองฮ้องป่าจีนะเจ้าพี่น้องป่าเล็กป่าน้อยนะคะพี่น้องป่าจีเจ้า ใครมาตูมเจ้านะเจ้าพี่น้อง ใครมาตูมเจ้าพี่ ใครมาตูมตัวเจ้า เอออู้ลิ้นจะพันแล้วแบบตันอย่างเตื้อ ป่าเล็กป่าน้อยพี่น้องเนาะ มันสุดยอดเลยนะพี่น้องเนาะสุดยอดของอาหารป่าละ ป่าเล็กป่าน้อยก็ค่อยๆกินไปพี่น้อง มีแหมอย่างที่จะฮืออวดที่จะอวดพี่น้อง ถึงว่าถึงวันนี้ถึงตักข้าวสองปากสองทัพพีพี่น้อง นี่พี่น้องนี่นี่นี่ ผักกาดจอจ้าพี่น้อง ผักกาดจอใส่น้ำอ้อยพี่น้องผักกาดจอเมืองเมืองนะเจ้า อันนี้เมืองแต้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจ้าพี่น้องก็คือว่าใส่น้ำอ้อยพี่น้อง ป้าหมกใส่น้ำอ้อยตัวนะจ้าพี่น้อง หมายถึงว่าก็จะตำนะจ้าพี่น้องหอมขาวหอมแดงนะจ้าพี่น้องกะปิ ถั่วเน่า ตำด้วยกันพี่น้องตำด้วยกัน แต่ว่าหาป้าหมกจะใส่ทีหลังเพราะป้าหมกใจหาขวดนะเจ้าใจ เพราะว่าใส่ทีหลัง คือว่ามันสุกเสร็จแล้วป้าหมกถึงจะใส่หานะเจ้าแต่ว่า ตำหอมขาวหอมแดงนะคะหอมขาวหอมแดงหอมขาวก็คือกระเทียมนะเจ้าพี่น้อง บ้านป้าหมกจะฮ้องว่าหอมขาวนะเจ้าเป็นคือกระเทียมนะคะ หอมขาวหอมแดง กะปิถั่วเน่าอันนี้ตำด้วยกันเจ้าพี่น้องตำด้วยกัน ตำให้มันแตกบุแตกบ้าพี่น้องแตกบุแตกบ้าก็คือว่าแตกบ้างไม่แตกบ้างนะพี่น้อง ตำเสร็จแล้วก็ ตั้งน้ำไว้พี่น้องตั้งน้ำให้เดือดไว้เสร็จแล้วก็เอาที่เขาตำนะกะปิหาถั่วเน่าหอมขาวหอมแดงนะพี่น้อง เอามาใส่เอามาใส่หม้อเสร็จแล้วถึงจะเอาผักกาดใส่จ้ะพี่น้องก็คืออุ้ยง่ายว่าขอคือไอ หอมแดงมันสลดสักหน่อยพี่น้องหอมแดงซุกสักหน่อยแล้วก็เอาผักกาดใส่ทีหลังพี่น้อง ผักกาดใส่ทีหลังเสร็จป้าโมกก็เอาน้ำอ้อยใส่ตัว น้ำอ้อยกับผักกาดในป้าโมกจะเอาใส่ตัวกันจ้ะพี่น้องบักขามจะใส่ทีหลังนะจ้ะพี่น้องสีมันจะงามจ้ะพี่น้องป้าโมกใส่บักขามใส่บักขามสดนะพี่น้องใส่บักขามดิบ นั่นแหละ ทางบ้านเพชรจะบอกว่าห้องมะขามดิบจ้ะพี่น้องก็คือมะขามสดนั่นแหละเนาะ ภาษาไทยคงเป็นมะขามสดนะคะพี่น้องคือมะขามดิบค่ะ มะขามที่ฝักใหญ่จะพี่น้องมันส้มดีขนาดเลย ส้มไม่อ้อไม่หัก หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง หน้าตาเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คืออันนี้ก็คือ จอเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง รสชาติจำลอมมาพี่น้อง จำลอมก็คือลำมาพี่น้องนะคะจำลอมก็คือลำเนอะ จนกินนะเจ้าจนกินอาหารเจ้าด้วยกันนะเจ้าพี่น้องนี่ นะสองอย่างพี่น้องสามอย่างทั้งไข่ต้มนะไข่มะตูมข้าวกล้องเหมือนเดิมนะเจ้าพี่น้อง จวนกินนะเจ้าจวนกินข้าวด้วยกันนะเจ้าพี่น้องเนาะ จะกินโชว์นะว่าจะกินโชว์ว่าแบบกินโชว์อะ ว่าโชว์นะก็เดี๋ยวจะเมินแล้วไปพี่น้อง จะเมินแล้วไปก็คือจะนานเกินไปนะคะ พี่น้อง โอเค ชวนเท่านี้ก่อนนะจ๊ะชวนเท่านี้ก่อนเด้อ